Well, good morning once again.
อรุณสวัสดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
What a joy for us to bring the good news of Jesus Christ to you.
เป็นความชื่นชมยินดีสำหรับเราอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ที่ได้นำข่าวดีของพระเยซูคริสต์มาบอกกับทุกๆคน
Straight from our home.
จากบ้านของเราเลยนะครับ
So I hope you're doing well and your family is doing well.
ก็หวังว่าทุกคนสบายดีนะครับ แล้วก็ครอบครัวของทุกๆคนก็สบายดีกันนะครับ
Please do let us know in the comment section where you're watching from, which province in Thailand or outside of Thailand.
ก็ยังไงบอกเราในแชทนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละคนอยู่ที่ไหนกันบ้าง อยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่นอกประเทศนะครับ
If our ministry has been a blessing to you, please send us your testimonies.
ถ้าภารกิจรับใช้ของเรานะครับ ได้เป็นพระพรให้กับคุณยังไง อย่าลืมที่จะเล่าคำพยานให้เราฟัง บ้างนะครับ
You know, let us know how the Word of God has changed your life.
บอกเราด้วยนะครับ ว่าถ้อยคำของพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณยังไงบ้าง
Because, you know, whatever area you had victory in through the Word of God,
เพราะว่าโดยผ่านทางถ้อยคำพระเจ้านะครับ ไม่ว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะได้รับชัยชนะในด้านไหนก็ตาม
that may be the same area someone else is struggling in.
มันอาจจะเป็นด้านนั้นที่อาจจะมีบางคนนะครับ ซึ่งกำลังต่อสู้ดิ้นรนกับความเชื่อตรงนั้นอยู่
And your testimony can inspire them, help them.
แล้วคำพยานของคุณเองเนี่ยจะเป็นการหนุนใจเขาสร้างแรงบันดาลใจให้เขาได้นะครับ
So whenever you see victory in your life through the Word of God, share it with someone, share it with people.
ถ้าเกิดว่าคุณได้เห็นชัยชนะเกิดขึ้นโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยอย่าลืมที่จะเล่าคำพยานให้กับคนอื่นฟังด้วยนะ ครับ
You know, you know, the devil don't want you to <laughs> say, share your testimony.
เพราะมันมันไม่ต้องการให้คุณเล่าคำพยานของคุณหรอกนะ ครับ
You know, he will lie to you in your mind.
มันก็จะมาโกหกหลอกลวงในความคิดของ คุณ
Like, nobody wants to hear your story.
โอ้ยไม่มีใครเขาอยากจะฟังเรื่องคุณ หรอก
You know, it's not interesting enough. It's not big enough.
มันก็ไม่ได้ดูน่าสนใจหรือว่าดูยิ่งใหญ่อะไรนักหนาเลย
No, even though it may seem small,
ถึงแม้มันอาจจะดูเล็กน้อยนะ ครับ
share your testimony.
ก็เล่าคำพยานเถอะครับ
I know someone will be challenged by it.
ผมรู้นะคะว่าบางคนเองเขาจะได้รับการหนุนใจจากสิ่งที่เป็นคำพยานของชีวิต คุณ
All right, so our goal in sharing the Word of God every time is to point you to Christ.
เป้าหมายในการแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าจากเราทุกๆครั้งนะครับ คือเราอยากจะให้คุณได้เห็นพระคัมภีร์เห็นพระเยซูคริสต์อยู่ในพระคัมภีร์
Because the more we are self-conscious, the more defeated we become.
เพราะยิ่งเรามีจิตสำนึกถึงตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเห็นความพ่ายแพ้เกิดมากขึ้น เท่านั้น
But the more we become Christ-conscious, the more victorious we become.
แต่ถ้าเรามีจิตสำนึกถึงพระคริสต์ไว้เสมอนะครับ เราก็จะเห็นชัยชนะเกิดมากยิ่ง ขึ้น
And did you know that to be Christ-conscious, you need to understand the gospel?
แล้วคุณรู้ไหมครับ การที่คุณจะมีจิตสำนึกถึงพระคริสต์ได้ คุณจำเป็นต้องเข้าใจในเรื่องของข่าวประเสริฐ ด้วย
You know, not just that, well, you're not going to hell anymore.
ไม่ใช่เรื่องของการที่ว่าโอ้ไม่ต้องตกนรกแล้วแค่นั้นนะครับ
But the scope of the truth of the gospel is way greater than that.
แต่จริงๆแล้วขอบเขตของข่าวประเสริฐนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินนะครับ
It applies to your life after this life and in this life as
เพราะความจริงของข่าวประเสริฐสามารถจะใช้ได้กับชีวิตของคุณเมื่อคุณจากโลกนี้ไปแล้ว และก็ยังสามารถใช้ได้ในขณะที่คุณมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วย
You know, Paul said this,
เปาโลเองก็ได้บอกไว้ว่า
I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ,
ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซู คริสต์
for it is the power of God unto salvation.
เพราะเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าสำหรับทุกคนที่เชื่อและได้รับความรอด
In the good news of Jesus Christ is the power of God to change your life.
ดังนั้นในข่าวดีหรือว่าข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ตรงนี้มีความจริงที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้นะ ครับ
All right, so another gospel truth I want to point out to you today
แล้วก็ความจริงของข่าวประเสริฐอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะชี้ให้คุณได้เห็นก็คือ
is that no matter what it is,
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ
God is never against you.
พระเจ้าไม่มีวันที่จะต่อต้านคุณ
God is working for you, not against you.
แต่พระเจ้าคอยทำงานเพื่อช่วยเหลือคุณต่างหากไม่เคยที่จะต่อต้านคุณเลย
You know, for example,
ตัวอย่างนะ ครับ
when God corrects us,
เมื่อพระเจ้าตักเตือนเรา
warns us,
หรือว่าคอยว่ากล่าวเรา
you know, adjusts our thinking,
หรือปรับเปลี่ยนความคิดของเราให้ถูกต้อง
it is not because He's against us,
ไม่ใช่เพราะพระเจ้าอยากจะต่อต้านอะไรเราหรอกนะครับ
but it is because He is for us.
แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะพระองค์เนี่ยอยู่ฝ่ายเราต่างหาก
If you are, if you if the doctor gave you a wrong, a bad diagnosis,
ถ้าเกิดว่าคุณหมอบอกคุณว่าคุณเป็นโรคร้ายหรือว่ามีอะไรที่อันตราย
don't think that it is because God is against you because of your past.
อย่าเป็นอย่าคิดว่าโอ้สงสัยพระเจ้าเนี่ยต้องต่อต้านฉันแน่นอนเลยหรือว่าพระเจ้าลงโทษฉันด้วยความผิดในอดีตที่ฉันเคยทำ
Or something bad happens to your life
หรือว่าถ้ามันมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับ ชีวิตของคุณ
and you feel like God is against you.
แล้วคุณรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังต่อต้านคุณแน่นอน เลย
That is absolutely not true.
ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องจริงเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ครับ
Your Heavenly Father is never ever against you.
เพราะว่าพระบิดาบนฟ้าสวรรค์ไม่เคยที่จะคิดต่อต้านคุณเลย
He is for you, for your good.
พระองค์อยู่ฝ่ายคุณและเพื่ออยากที่จะทำสิ่งดีๆให้คุณเสมอ
And everything He does in your life
และทุกอย่างที่พระองค์ทำในชีวิตของ คุณ
is to take you deeper into His glorious plan for your life.
เพื่อที่พระองค์ต้องการจะนำคุณให้ก้าวเข้าไปสู่แผนการอันรุ่งโรจน์ที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้กับชีวิตของคุณต่าง หาก
So as you trust in Him,
เมื่อคุณเนี่ยวางใจในพระองค์
you know, as you grow in the gospel of Jesus Christ,
แล้วเติบโตมีความเข้าใจในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์มากขึ้น
remember that behind the scenes, God's Spirit is moving in your life,
อย่าลืมนะคะว่าเบื้องหลังเนี่ยพระวิญญาณของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในชีวิตของคุณ
taking you to where you need to go,
พระองค์กำลังนำพาคุณไปในที่ที่คุณควรจะไป
making your life story beautiful.
และพระองค์กำลังทำให้เรื่องราวแห่งชีวิตของคุณมีความงดงามมาก ขึ้น
God is never against you.
พระเจ้าไม่เคยต่อต้านคุณ เลย
Well, I'm not just saying this because it sounds nice,
ผมไม่ได้แค่พูดตรงนี้เพราะมันฟังดูดีนะ ครับ
but it is the Word of God.
แต่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าเอง
All right, in Romans eight thirty-one to thirty-two, it says,
ให้เรามาดูนะครับในโรมบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อสามสิบสองได้บอกว่า
What then shall we say to all these things? If God is for us, who can be against us?
ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไรถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเรา
You know, think about what it's saying.
คุณลองคิดดูนะคะว่าในข้อนี้เนี่ยหมายความว่ายังไง
It begins with a question.
ข้อนี้เริ่มต้นจากคำถาม
What shall we say? What then shall we say to these things?
ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไร
These things, what these things?
ว่าอย่างไรเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่า นี้นะครับ
Well, you have to go back and read everything before that.
คือคุณก็จำเป็นต้องย้อนกลับไปอ่านในข้อพระคัมภีร์ด้านบนก่อนนะคะว่าไอเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร
So from, from Romans chapter one to Romans chapter eight here,
ตั้งแต่โรมบทที่หนึ่งจนถึงโรมบทที่แปด
you know, Paul lays out the story of the gospel.
เปาโลเองก็ได้เขียนให้เราได้เข้าใจถึงข่าวประเสริฐ
How we have become righteous in Christ.
ว่าเราเองได้เป็นคนชอบธรรมในพระคริสต์ด้วยวิธีไหน
How Jesus took our sins upon himself.
และพระเยซูคริสต์เองก็ได้รับแบกบาปของแบกบาปของเราไปไว้กับพระองค์เอง
How we are dead to the law.
แล้วเราเองก็ได้ตายแล้วจากระบบของธรรม บัญญัติ
You know, how we are no longer under condemnation.
เราจึงไม่ได้ตกอยู่ภายใต้การกล่าวโทษใดๆจากพระเจ้า
So,
อีก
so chapter one to chapter eight, he lays out the truth of the gospel.
ตั้งแต่บทที่หนึ่งจนถึงบทที่แปดเนี่ยเขาก็ได้ปูพื้นฐานของข่าวประเสริฐ
Then he says here,
แล้วมาถึงข้อนี้เขาก็เลยบอก
so,
ว่า
so what shall we say to these things, to these things that God has done for us in Christ?
ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไรอย่างไรตรงนี้ก็หมายถึงว่าเรื่องต่างๆที่พระเจ้าทรงทำให้กับเราแล้ว
He's saying this,
และเขาก็บอก ว่า
that all that God has done for us in Christ
ทุกอย่างที่พระเจ้าได้ทรงทำให้กับเราในพระคริสต์
is the proof
มันก็เป็นหลักฐาน
that God is not against us.
ว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ต่อต้านเรา
He is for us.
พระเจ้าอยู่ฝ่ายเราต่าง หาก
If you ever feel like God is against you,
ถ้าคุณรู้สึกเหมือนพระเจ้าคอยต่อต้านคุณ
look to what Jesus did for you at the cross.
ให้คุณมองดูสิ่งที่พระเยซูทำให้คุณบนกางเขนเอาไว้
God the Father,
พระเจ้าซึ่งเป็นพระบิดา
God the Son,
พระเจ้าซึ่งเป็นพระ บุตร
and God the Holy Spirit
และพระเจ้าที่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์
joined together
ทำงานร่วมกัน
to sacrifice for you,
เพื่อที่จะเสียสละเพื่อคุณ
to redeem you,
เพื่อจะไถ่ คุณ
to bring you back into his into relationship with Him.
เพื่อจะนำคุณกลับมาและทำให้คุณเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ ได้
The works of Christ prove that God is not against you.
การงานของพระคริสต์ก็เป็นหลักฐานพิสูจน์ให้เห็นว่าพระเจ้าไม่เคยต่อต้านคุณเลย
Because everything that happened to Christ,
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับพระคริสต์
God did it for your good, for your redemption.
พระเจ้าทำลงไปเพื่อการไถ่คุณและเพื่อผลที่ดีกับคุณต่างหาก
So if God is for you,
ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายคุณ
which He is because of the gospel, the gospel is a proof.
คือซึ่งพระเจ้าอยู่ฝ่ายคุณอยู่แล้วไงเพราะว่าข่าวประเสริฐก็เป็นหลักฐานพิสูจน์ให้เห็นว่าพระเจ้าอยู่ฝ่ายคุณ เสมอ
You know, God doesn't need the gospel.
พระเจ้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีข่าวประเสริฐเลย
God doesn't need redemption.
พระเจ้าไม่จำเป็นต้องได้รับการไถ่
God doesn't want anyone die for Him.
พระเจ้าไม่ต้องการให้ใครมาตายเพื่อพระองค์
We need the gospel.
แต่เรานี่แหละเป็นผู้ที่ต้องการข่าว ประเสริฐ
We needed redemption.
เราต้องการการไถ่นั้น
We needed a perfect sacrifice.
เราต้องการเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบ
And God did everything for us in Christ.
และพระเจ้าจึงทำทุกอย่างแทนเราในพระ คริสต์
If God is for us like
ถ้าพระเจ้าเนี่ยอยู่ฝ่ายเราในลักษณะนี้
then here the question is, who can be against us?
ตรงนี้ก็เป็นคำถามอีกว่าแล้วใครจะขัดขวาง เรา
You know, if God is for you,
ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายคุณ
then we should not be afraid of what is against us.
เราก็ไม่ควรจะกลัวเลยว่าอะไรจะมาขัดขวางเรา
It can be wrong people, evil people
อาจจะเป็นคนไม่ดีคนที่ชั่วร้าย
coming against your life,
คอยที่จะขัดขวางต่อต้านชีวิตของคุณ
lying about you,
แล้วก็ใส่ร้ายคุณต่างๆนานา
you know, cheated from you,
โกงจากคุณนะครับ
or, or trying to destroy your reputation.
หรือพยายามอยากจะทำลายชื่อเสียงของ คุณ
You know, whatever it is, whoever is against you,
คือ คือไม่ว่าจะอะไรก็ตามหรือว่าใครก็ตามที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อจะขัดขวาง คุณ
know that they have no power to destroy your life.
ให้คุณรู้เลยว่าเขาไม่มีอำนาจที่จะมาทำลายชีวิตคุณ ได้
They have no power to stop the plan of God in your life.
และเขาก็ไม่มีอำนาจที่จะมาหยุดยั้งแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณด้วย
They have no power to kill you.
เขาไม่มีอำนาจที่จะมาฆ่าคุณ
You know, whatever is against you
ไม่ว่าอะไรที่กำลังต่อต้าน คุณ
does not matter anymore
มันไม่ได้สำคัญอีกแล้ว
because God is for you.
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือพระเจ้าอยู่ ฝ่ายคุณ
See, this, this is what it is saying.
ตรงนี้คือความหมายที่พูดเอาไว้
And many times it's, it's human, carnal human nature
แล้วหลายๆครั้งนะครับมันก็เป็นตามแนวความคิดของมนุษย์อะ
that we only focus on what is against us, who is against us.
ที่เรามักจะไปจดจ่ออยู่กับว่าใครล่ะคอยต่อต้านเราหรือว่ามันมีอะไรที่เกิดขึ้นเพื่อจะคอยขัดขวางเรา
And we forget that God is for us.
แล้วเราก็เลยลืมไปเลยว่าเฮ้ยจริงๆพระเจ้าอยู่ฝ่าย เรา
You see, and that's, that's the truth we need to go back to again and again.
แล้วนี่ก็คือความจริงที่เราจำเป็นต้องตอกย้ำแล้วก็ย้อนกลับไปดูที่ความจริงนั้นเสมอ
Uh, yes, people may be against you.
ว่าแน่นอนมันก็คงมีคนที่เขาคอยต่อต้านคุณแหละ
Situations may be against you.
มันอาจ จะมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดูเหมือนพยายามจะขัดขวางคุณ
But greater than that is the truth that God is for you.
แต่สิ่งที่มันยิ่งใหญ่มันเกินกว่านั้นก็คือความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่าย คุณ
You know, that's the attitude that Eli- Elijah had one time, isn't it?
และแล้วนี่ก็คือทัศนคติที่เอลิชามี จำได้ไหมครับว่าครั้งหนึ่ง
You know, when the enemy surrounded them,
ตอนที่ศัตรูเนี่ยมาล้อมรอบเขาไว้
and the and the and the servant of, of the prophet was nervous and afraid,
แล้วก็คนรับใช้ของผู้เผยพระวจนะคนนี้ก็เริ่มที่จะตกใจ กลัว
you know, the prophet said this,
และผู้เผยพระวจนะก็หันไปพูดกับเขาว่า
do not be afraid,
อย่ากลัวเลย
because he who is with us is more than they.
เพราะว่าผู้ที่อยู่ฝ่ายเราเนี่ยมหาศาลมีจำนวนมากกว่าศัตรูของเรา
See, the prophet had this faith, this understanding
เพราะผู้เผยพระวจนะคนนี้เนี่ยมีความเข้าใจเขามีความเชื่อ
that, that because they're covenant people,
ว่าเป็นเพราะเขาเป็นผู้ที่มีพันธสัญญากับพระเจ้า
God is always for them, even though they cannot see it with their eyes.
พระเจ้าจึงอยู่ฝ่ายเขาเสมอถึงแม้ว่าเขาจะไม่เห็นพระเจ้าด้วยสายตาของเขาก็ตาม
And that day the servant saw as the Lord opened his eyes.
แล้วในวันนั้นคนรับใช้ของเขานะครับก็ได้เห็นในขณะที่พระเจ้าได้เบิกตาของเขาออกมา
The thousands of the angels of God that was for them.
ว่ามีทูตสวรรค์ของพระเจ้านะครับที่ล้อมรอบเขาไว้เนี่ยอยู่ฝ่ายเขานะครับจำนวนมหาศาลมาก
So God is for you.
พระเจ้าอยู่ฝ่ายคุณนะ
Now,
ครับ
again, my point is this, but how do you know God is for you?
ประเด็นของผมตรงนี้ก็คือแล้วคุณจะรู้และมั่นใจได้ยังไงว่าพระเจ้าอยู่กับคุณ
Well, look at what Jesus did for you at the cross.
ก็ดูสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับคุณบนกางเขน สิครับ
Look at all that God had to go through or take his son through to redeem you.
และดูซิว่าพระเจ้าต้องยอมให้พระบุตรของพระองค์ต้องเผชิญกับอะไรบ้างเพื่อจะไถ่คุณกลับมา
If God does not care about you,
ถ้าพระเจ้าไม่ได้สนใจใยดีอะไรคุณ เลยอะ
if God is not for you, why would he let his son go through all that?
แล้วถ้าพระเจ้าไม่ได้อยู่ฝ่ายคุณจริงๆ พระเจ้าจะยอมให้พระบุตรของพระองค์จะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้เพื่อคุณไปทำไม
Now the gospel again is a proof that God is for you.
แล้วข่าวประเสริฐก็เป็นหลักฐานที่พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าพระเจ้าอยู่ฝ่ายคุณ เสมอ
And then in verse thirty-two seals this truth here.
แล้วในข้อที่สามสิบสองเนี่ยก็เป็นการประทับตาตอกย้ำความจริงตรงนี้ลงไป อีก
It says, He who did not spare his own son, but delivered him up for us all.
พระองค์ผู้ไม่ได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เรา
How shall not he with him, or how shall he not with him also freely give us all things?
ถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงโปรดประทานสิ่งสารพัดให้เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ
So are you going through lack?
คุณกำลังเผชิญกับความขัดสนอยู่ไหม
God is not against you.
พระเจ้าไม่ได้ต่อต้านคุณเลยนะ
His provision is for you.
การจัดเตรียมของพระองค์เตรียมไว้ให้คุณ แล้ว
Are you going through sickness?
คุณกำลังเผชิญกับความเจ็บป่วยอยู่หรือเปล่า
God is not against you.
พระเจ้าไม่ได้ต่อต้านคุณเลย นะ
His healing is for you.
แต่ว่าการรักษาโรคต่างหากเป็นสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้คุณ
Are people treating you unfairly?
การที่ผู้อื่นนะครับอาจจะปฏิบัติกับคุณแบบไม่ยุติธรรม
Well, God is for you.
พระเจ้าก็อยู่ฝ่ายคุณ
He's not against you.
พระเจ้าไม่เคยต่อต้าน คุณ
His favor is for you.
ความโปรดปรานของพระองค์ก็อยู่เพื่อคุณ
God is on your side,
พระเจ้าอยู่ฝ่ายคุณเสมอ
and you are on God's side.
แล้วคุณเองก็อยู่ฝ่าย พระเจ้า
And with that, you can win in life.
แล้วแค่ตรงนี้นะครับก็สามารถทำให้คุณมีชัยชนะในชีวิต ได้
So my advice to you is this.
สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคุณก็คือ
Whenever you feel like things are coming against you,
เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าโอ้ทำไมมันมีสิ่งต่างๆนานามากมายที่เข้ามาโจมตีคุณเหลือ เกิน
and you feel like even God is against you,
แล้วคุณก็รู้สึกว่าสงสัยพระเจ้าก็คงจะต่อต้านคุณด้วยเหมือนกัน
remember, He gave up His Son for you.
ให้คุณคิดเอาไว้เลยนะว่าพระเจ้ายอมสละพระบุตรที่รักของพระองค์เพื่อคุณ
So how can be <laughs> he, he be against you?
และพระเจ้าจะมาต่อต้านคุณไปเพื่ออะไร
And that's impossible.
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
God is for you.
พระเจ้าอยู่ฝ่ายคุณต่างหาก
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I pray that by your Holy Spirit, you, you would give my brothers and sisters this confidence today.
พระบิดาลูกขออธิษฐานว่าวันนี้พระองค์จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องของเราทุกๆคน
That you're always with them
ที่พระองค์เนี่ยอยู่กับเขาเสมอ
and you're always for them.
และพระองค์เองก็อยู่ฝ่ายเขาตลอดเวลา
Holy Spirit, give them this greater understanding and revelation
พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ให้การเปิดเผยความจริงและความเข้าใจที่เพิ่มมากขึ้นกับเขาด้วย
that He that is in us
ว่าผู้ที่อยู่ภายในเรา
is greater than anything that is coming against us.
ยิ่ง ใหญ่กว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาโจมตีเรา
And we give you the glory
เราถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์
for what you have done for us.
สำหรับทุกอย่างที่พระองค์ยินยอมและเต็มใจทำให้เรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a blessed weekend.
ก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันหยุดสุดสัปดาห์นะ ครับ
We'll see you again. God bless you.
แล้วเราจะพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ